ถ้าเช้าวันหนึ่งคุณตื่นมาพร้อมเสียงปลุกทั่วบ้าน บ้านของคุณต๋อมก็คงไม่ต่างกัน ตั้งแต่ตี 5:30ทุกคนในบ้านจับมือถือคนละเครื่อง วางแผนจะกดรับสิทธิ์เที่ยวกะลาคนละครึ่งให้ทัน บรรยากาศเหมือนเตรียมแข่งวิ่งรอบชิงชนะเลิศ ไม่มีใครยอมใคร แม่ถามว่าพร้อมหรือยัง น้องสาวซ้อมนิ้วรัวปุ่ม ยายสมพรที่ปกติอยู่กับละครเย็นยังขอแจม ขอสิทธิ์ไปชิมข้าวมันไก่ฟรีกับหลานสักทีในชีวิต เสียงนาฬิกา7 โมงตรงดังขึ้น ทุกคนประจำตำแหน่ง ใครโทรมาเวลานี้ ถือว่าทำลายชาติ ใครใช้เน็ตบ้านถือว่าเป็นศัตรู มือสั่น ใจเต้น นิ้วพร้อม แต่ทันทีที่กดเข้าเว็บ ขึ้นแค่หน้าขาวลอยพร้อมข้อความขออภัยในความไม่สะดวก โหลดวนไม่หยุด คลิกซ้ำเท่าไรก็เหมือนย้อนเวลาอยู่จุดเดิม ความเงียบในบ้านเปลี่ยนเป็นเสียงบ่นสลับเสียงหัวเราะ คุณตอมมอถอนหายใจ ยายสมพรหันไปหาหลาน สงสัยปีนี้จะได้แค่คนละครึ่งอารมณ์ แม่หยิบมะม่วงมาเสิร์ฟ ปลอบใจลูกๆว่าไม่เป็นไร อย่างน้อยก็ยังได้กินของฟรีอยู่ดี บรรยากาศบ้านเปลี่ยนจากความลุ้นเป็นมุมปาร์ตี้ขำๆ ข้าวมันไก่ไม่มา แต่มะม่วงก็อร่อยใช้ได้ แต่ในโลกภายนอกดราม่ากำลังเริ่มบานปลาย โรงแรมหลายแห่งประกาศโปรเด็ดลดจัดเต็ม แต่พอถึงเวลาจองจริง เว็บก็ล่มเหมือนกัน ลูกค้ากับโรงแรมเลยต้องส่งสติกเกอร์ไลน์เศร้าหัวใจแตกใส่กัน แม่ค้าข้าวแกงที่เคยหวังจะขายดี กลับต้องนั่งฟังแต่เรื่องคนกดไม่ทัน ใครก็พูดถึงแต่หน้าเว็บที่หมุนวนรอจนหน้ามืด บนโซเชียลแฮชแท็กเว็บล่มยึดทุกเทรนด์ภาพหน้าจอขออภัยกลายเป็นของสะสมประจำฤดูกาล ใครกดได้กลายเป็นฮีโร่ ใครกดไม่ทันก็รวมตัวปลอบใจกันใต้โพสต์ ยังไม่จบ รัฐบาลกะลาออกมาแถลงขอโทษ เสียงในบ้านคุณต๋อมยังเหมือนเดิม ขอโทษก็ยังไม่ได้กินข้าวมันไก่ แต่ก็ยังยิ้มได้ เพราะความหวังยังมีรอบหน้า เรื่องราวพลิกอีกครั้ง ข่าวลือแพร่สะพัด บางโรงแรมในโครงการ อัพราคาห้องขึ้น2เท่าแบบไม่ต้องเกรงใจ จากที่เคย1,000กลายเป็น 2,000 ส่วนลดครึ่งเดียวแต่ราคาจ่ายเต็ม มีแต่ความรู้สึกครึ่งเดียวกับโปรโมชั่นเต็มๆ ยายสมพรแซวว่า รัฐบาลช่วยจ่ายครึ่งหนึ่ง โรงแรมก็ขออัพ2เท่า กลายเป็นวิชารู้เท่าทันราคาโปรที่ต้องเรียนรู้กันทั้งบ้าน สุดท้ายข่าวทีวีก็รายงาน บิลเปรียบเทียบวันก่อนกับวันนี้ คนละครึ่งหรือคนละราคา แฮชแท็กใหม่มาแรง รัฐบาลกะลาก็ยังขอโทษ โรงแรมก็ยังนิ่ง ประชาชนก็ยังรอ แต่เสียงหัวเราะในบ้านคุณต๋อมยังดังเสมอ แม้สิทธิ์จะหลุด แต่ประสบการณ์คราวนี้ ไม่มีใครในบ้านอยากพลาดรอบหน้าอีก เรื่องนี้สอนว่าจะได้สิทธิ์อะไร ไม่ได้วัดกันที่ความขยันอย่างเดียว ต้องไว ใจเย็น โชคดี และรู้เท่าทันทุกโปรโมชั่น ข้าวมันไก่อาจไม่ได้กิน แต่มะม่วงกับบทเรียนฟรีมีให้เสมอ